บ้านคฤหาสน์หลังใหญ่ๆ
อ่าอยู่โดดเดี่ยวโดดเดี่ยว
อยู่กลางป่า แล้วก็มีงานเลี้ยงสักอย่างหนึ่ง
<laughs> อ่าโดนแน่ๆ
ให้คนมารวมกัน
<laughs> ถ้ามีคนนั้นก็รู้เลยต้องมีคนตายไอเด็กนรกคนเนี้ยโผล่ที่ไหนมีคนตายตลอด
เออ วันนี้เราจะมาตามหาว่าใครฆ่าคุณปู่ เป็นคำถามที่เอ่อทุกคนสงสัยมานาน เพราะว่าชื่อเรื่องมันถามเราเลย ว่าใครฆ่าคุณปู่ ฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง Knives Out
ไม่เอา
ใครฆ่าคุณปู่ ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกนะ
สนุกเลย
สนุกมากสนุกมาก
อืมอืมอืม
สนุกสนุกมาก
ความรู้สึกผมเนี่ย มันบอกไม่ถูกแฮะ
อืม
มันรู้สึกแปลกใหม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหนัง อารมณ์คล้ายๆอย่างนี้มีบ้างไหม
น้อยนะ
เออ
เนี่ย
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็น
กำลัง
ไม่ค่อยเห็น
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าคนรุ่นใหม่จะถูกใจหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะ
เออเออเออ
เพราะว่าด้วยวิธีการเล่าเรื่องที่เน้นบทสนทนา
อ่า อืม
ต้องเก็บความรู้ไปเรื่อยๆเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆวิเคราะห์ไปตามเวลาที่มันเกิดหนังมันผ่านไปอะไรเงี้ย
อ่า ต้องเรียงลำดับ
เออมันไม่ได้หวือหวามากโอเคมันอาจจะมีช่วยเรื่องเพลงเรื่องจังหวะตัดต่อหรือจังหวะการลำดับเหตุการณ์ให้ดูแบบมีลูกเล่นมากขึ้นไม่ใช่เล่าแบบเออเป็นก้อนเป็นก้อนเหมือนเหมือนหนัง
อ่า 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 คือไม่
ก่อนก่อนหน้านี้
คือมันเอาอย่างนี้ในหนังมันไม่ได้เล่าแบบว่า ตายปุ๊บสืบจนจบ
ใช่ใช่มันมีลูกเล่นในการลำดับเรื่องราวให้เราเนี่ย
ไม่ใช่ อืม
ติดตามได้เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆด้วยนะเออมันมีข้อมูลหลายอย่างอ่ะเยอะมากอ่ะข้อมูลจริงเท็จข้อมูลลวงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ข้อมูลที่เอามาเอ่อหลอกล่อหลอกล่อคนดูอะไรเงี้ยซึ่งส่วนเนี้ยหนังมันจัดระเบียบการให้ข้อมูลได้ดีมาก
อ่า เออ อ่า
ซึ่งกำลังมองว่าถ้าคนที่ชอบแล้วนั่งดูติดตามได้ตลอดเนี่ย
อ่า
อือฮึ
คิดตามหนังไปด้วยวิเคราะห์บางอย่างไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะสนุกมาก
อ่า
แต่ถ้าใครที่เบื่อตั้งแต่บทสนทนา ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยคุณก็จะแบบเซโนกับหนังเรื่องนี้แล้วล่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าที่เหลือมันก็จะยิ่งยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่
คือหนังเล่าเรื่องด้วยความซับซ้อนของตัวละคร
อืม
ที่มีปมกันทุกคน
อันสิ่งหนึ่งที่ดูเลยนะ เรื่องเนี้ยเห็นได้ชัดเลยคือความฮาที่มันใส่มา มุกตลก
เออมุกตลกมุกตลก
หยอดมาตลอดเรื่องรู้สึกโอเคไหม
เนี่ย โอเคนะมาในจังหวะที่คือต้องใช้คำว่ามาในจังหวะที่ไม่คาดคิดมากกว่าเออ
อืม เออ มันได้ลูกลูกแบบว่าลูกแยบสวนมาลูกเออ
เออคือ ไอ้คำว่าใช้คำว่าเอามาผ่อนคลายไม่ได้อะเพราะจริงๆรู้สึกหนังยังไม่ผ่อนคลายลงด้วยมุกตลกพวกนี้นะ
เออ เออเออ เออ
แต่มันเหมือนแบบเฮ้ยโอ้โหมันแบบตบเราด้วยมุกเล็กๆน้อยๆที่แบบเออมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเออถือว่ามีมุกเยอะไม่ใช่เล่นกันนะเออเป็นมุกที่แบบทำงานกับคนดูเยอะๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่า อื ม อืมอืมอืม อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เส้นเรื่องมันเปลี่ยนด้วยเออยังไงเราก็ยังตามตัวละครยังตามเหตุการณ์อยู่
อืม อืม อืมอืม
ตลอดเวลาได้ถือว่า work นะมุกตลก
ตัวละครเยอะขนาดนี้มีโดนทิ้งบ้างไหม รู้สึก
เออเรื่องการจัดระเบียบตัวละครมันถือว่า work นะไม่มีใครโดนทิ้งอ่ะคือตอนแรกเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยอาจจะสับสนเรื่องเรื่องชื่อเรื่องอะไรอาจจะจำไม่ค่อยได้นะ
เอ อ อืม เออ มันมันมันเยอะ
เพราะด้วยความมันเยอะมากนะแต่พอสักพักเนี่ย เราเริ่มจำตัวละครได้นะแสดงว่าเขาแบ่งบทบาทให้กับตัวละครแต่ละคนนะ
อืม
ได้เหมาะแล้วก็มีเนื้อเรื่องส่วนของแต่ละคนน่ะ
อืม
ให้เราจำได้ไงว่าเขาเป็นใครบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือตอนแรกนั่งดูเฮ้ยลืมเริ่มลืมพอเอ่ยชื่อนี่มาเอ๊ะใครวะ
ไอคนนี้ไอคนนี้พ่อผัวไอคนนี้ลูกสะใภ้หรือใครกันแน่
อ๋อ เออ ใช่ใช่แต่พอหนังมันเล่าไปสักพักหนึ่งอ๋อมันก็จะมีช่วงเวลาที่ตัวละครตัวนั้นๆน่ะมีบทบาทจนเราจำเขาได้ทุกตัว
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
พูดได้งี้เลยนะว่าทุกตัวเลยนะทั้งครอบครัวเลยนะจำได้หมดเลย
เออเออเออ อืมอืมอืม
เนี่ยว่าใครเป็นใครตำแหน่งอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ลูกเล่นของมันคือมันมันสืบไปเฉลยไป
อืม
สืบไปเฉลยไป
อืม
แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าไอ้ที่มันเฉลยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ตกลงนี้มันใช่ข้อข้อมูลจริงหรือไม่จริงวะ
อันนี้แหละคือทำให้หนังมันกึ่งๆว่าคาดเดายากนิดนึงอ่ะไม่ใช่ว่าคาดเดาไม่ได้นะ
เออ เออเออ
แต่คาดเดายากแล้วกันนะด้วยการที่มันทีเล่นทีจริง
เออเออ เออ
เอ่อข้อมูลจริงข้อมูลเท็จ
เออ
ให้มาที่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คนหนึ่งเล่าสักยี่สิบ อีกคนหนึ่งมาต่ออีกสิบ
เออ
อีกคนเล่าร้อยยี่สิบเกินไปอีกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งข้อมูลวันนี้มันคือการเล่นกับคนดูว่าอ่ะอยากเดาใช่ไหมให้ให้เดาเลยอ่ะ
อืม
เป็นไงล่ะเดาแล้วเป็นไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีหักอีกรอบนึงเดี๋ยวมีเหลี่ยมอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
น่า อ่าอ่า อืม
ซึ่งซึ่งถ้าใครที่แบบเออถ้า ถ้าถ้ามองว่าคนที่แบบเก็บข้อมูลดีๆเนี่ยบางคนที่แบบชอบดูหนังแนวเนี้ยก็อาจจะเดาได้นะ
อืม
มันไม่ได้ยากจนแบบโอ้โหตะลึงแบบหักมุมกันตอนจบเนี่ยแบบอะไรวะอะไรเงี้ยเออแต่ว่า
เออ ว้าวสุดยอด ไม่คิดมาก่อนเลยครับ
เออมันไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็มีเหลี่ยมมีมุมให้เราได้ตื่นเต้น
เออ อ่า
อ่าแล้วก็ด้วยการแสดงหลายๆบทเนี่ยมันทำให้เกิดความสงสัยทำให้เราติดตามได้
เออ
คือเราอาจจะคิดไปอย่างนึงแต่ไม่เชื่อตัวเองอ่ะนึกออกป่ะเออไม่เชื่อตัวเองอ่ะเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วหนังนั้นเล่นกับกับบุ๊กเนี้ยเยอะมากเลยนะ
เออมันไม่เชื่อ เออ อืม
ทุกตัวละครจะมีมุมนี้หมดเลย เออเป็นการวางเป็นการวางตัวละครวางบทบาทให้แต่ละคนเนี่ยคือเนี่ยแหละมันมันเป็นเงื่อนไขให้เราให้คนดูเนี่ยต้องแบบวิเคราะห์ไง
อ่า
ไอ้หมอนี่เป็นคนอย่างนี้พูดอย่างนี้เชื่อได้ไหม
อื
ไอ้
ม
คนนี้เป็นอย่างนี้พูดมาแบบนี้อีกแล้ว
อืม
เชื่อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ว
อ่า
เอ่อข้อมูลทั้งหมดโดนขมวดไปอยู่ตอนไคลแม็กซ์แล้วก็เฉลยเนี่ยคุณพอใจหรือเปล่าจริงๆมันก็หนังมันก็ทำได้ได้ได้ถึงนะ
อืม อ่า
เออไม่ได้ว่าแบบอ้าวอะไรวะแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย
อ่า
ด้วยความที่มันเอ่อมีมีเอ่อ background ตัวละครมันดีอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เหตุการณ์เลยน่าเชื่อถือความเป็นไปได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเหนือคาดหรือตามคาดก็ตามเนี่ย
อืม อืม
แต่มันน่าเชื่อถือเพราะว่า background ตัวละครแต่ละตัวมันแน่นมากพอที่เราทำให้เราเชื่อในเหตุการณ์ได้
อืม อืม อืม
ทำไม มีมันมัน set up มัน
อืม
เพราะว่าต้นเรื่องมันบอกว่า ตระกูลเนี่ยเป็นตระกูลนักเขียนตระกูลโรงพิมพ์ตระกูล
อ่า
อืม
เก่าแก่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วพอเรื่องมันเล่าด้วยเหมือนละครหรือเหมือนนิยายอ่ะเราก็เลยเชื่อว่าครอบครัวเนี่ยเลยตาลปัตรเหมือนนิยายมาก
อืม คือมันเพิ่มความซับซ้อนเข้าไป
มันมันสร้างความเชื่อให้เรา
ในเนื้อเรื่องไม่พอ
เออใช่
คุณปู่เนี่ยเป็นนักเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนที่ดังระดับโลกแบบว่าพิมพ์มาแปดสิบกว่าล้านฉบับอะไรก็ว่าไป
อืม เออ
เรายังสงสัยเลยว่า
มันมีแผนซ้อนแผนอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเออใช่
คือเนี่ยแหละด้วยการที่มันเปิดครอบครัวเนี่ยอย่างที่เล่าบอกว่ามันเป็นครอบครัวนักเขียนนะมาทำให้ mindset เราเปลี่ยนทันทีนะ
เออ
ยิ่งแบบว่าเขาเชี่ยวชาญงานฆาตกรรมอ่ะ
เออเออ
แสดงว่าการฆาตกรรมบ้านหลังนี้เนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่
เออมันต้องพิสดาร
ไม่งั้น ไม่งั้นปู่ต้องอ่านเกมออกหรือเปล่าว่าเพราะปู่เป็นคนที่แบบเชี่ยวมากอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออเออ
หรือแบบเออนักนักสืบตัวท็อปเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย แล้วแบบว่าคดีธรรมดาเนี่ยคงไม่ใช่อ่ะ
เออ
มันคือมันคือการทำให้เราเนี่ยเปลี่ยน mindset ทันทีตั้งแต่เริ่มเรื่องมันค่อยๆเอ่อบิวเราอ่ะ
อืม
ทั้งบิวความสงสัยทั้งบิวความสงสารทั้งบิวความเอ่อน่าเชื่อถือของแต่ละบุคคลอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งมันทำทำได้ดีมากนะคือทำให้เราแบบเอ้ย ไอ้นี่เราก็ตาหน้าว่ามันชั่วไม่ได้อ่ะเอ้ยมันมีอะไรบางอย่างซ่อนหรือเปล่าวะไอ้นี่ก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะไม่น่าไว้ใจเหมือนกันว่ะไอ้นี่คบได้แต่แอบไว้ใจไม่ได้นะอะไรเงี้ยเออว่าจะใช่แต่ยังมีตะกอนบางอย่างค้างคาเราอยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ เหมือนจะใช่นะไอ้ เออ เออเออเออ
ซึ่งซึ่งความรู้สึกเนี้ย เกิดขึ้นตลอดทั้งเรื่อง
อืม
คือแม้ว่ามีความจริงบางอย่างเฉลยออกมาแล้วก็ตามอ่ะ
อืม
แต่ความรู้สึกเรายังไม่สนิทใจอ่ะมีอยู่ตลอดนี่คือสิ่งที่มองว่าบทหนังและผู้กำกับทำได้ประสบความสำเร็จมาก
เออ เออเออ
ในการที่ทำให้เราแบบลุ้นตลอดเวลาทั้งที่เป็นหนังมีแต่บทพูดนะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่หนังการสืบสวนเนี่ย เวลาสืบสวนคดีฆาตกรรมเนี่ย จะไม่มีและไม่ไม่เป็นเสน่ห์ไม่ได้เลยคือตัวนักสืบ
อืมใช่ใช่
เรื่องไม่ว่าจะเป็นเชอร์ล็อกโฮม
อืม
นักสืบกัวโรหรืออ่ะอย่างโคนันอ่ะมึงเอาโคนันนะทุกคนจะมีเอกลักษณ์เรื่องเนี้ยถือว่าได้ใจบ้างไหมแดเนียล
อืม นะ นะ
เครก
ได้ใจนะ ดูเป็นคนประหลาดเออ
เออ <laughs> เออมันทำไมตอนแรกเหมือน
อ่ะ จริงๆมันก็เหมือน
แกจะเก่งหรือไม่เก่งวะ
เออนั่นแหละคือมันก็เหมือนการหยิบมาล้อเลียนหยิบมายกย่องนะคืออย่างอย่างที่เรียกตัวละครตัวหนึ่งว่าวัตสันเงี้ย
เออ เออ
ก็คือก็เอ่ยถึงว่าเออเป็นเชอร์ล็อกโฮมก็มีคู่
เออ เออเออ
แล้วเป็นหมอด้วยนะคือตามบทเลยตามตัวเลยนะว่าวัตสันก็เป็นหมออะไรเงี้ยเออ
ใช่ เออ
แล้วตัวเขาเองที่มีบุคลิกเพี้ยนๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับนักสืบบัวโรเหมือนกันไง
อืม
คือเขาก็คือพวกนี้มันเป็นนิยายคลาสสิกไปแล้วใช่ไหมล่ะทั้งเอ่อของไอ
อากาธา คริสตี้
อ่าใช่ของนักสืบบัวโรเนี่ยมันก็เป็นที่จดจำของคนดูหนังมา
เออ อืม
การเอ่ยถึงนิดเดียวคนก็ get
เออ
อย่างแบบอย่างเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยแค่ ติ่งมันอะเคาะมันหน่อยอ้อย
เออวัตสันเออเออเออ
เอ่ยถึงแน่นอนคุณแบบอ้างถึงอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่ามีเยอะกว่านี้นะแต่เราอาจจะแบบเออไม่ใช่
เออ พลาดพลาดไป
เราไม่ใช่สายลึกหนังหนังของพวกนิยายลึกลับต้นแบบว่าอะไรที่มันเป็นแบบตำนานอะนะเพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งมันพูดถึงว่าตัวละครหรือตัวเอ่อตัวละครหลักเนี้ย
เออ เออ อืม
เป็นคนที่แบบเป็นคนนักเขียนอะ
เออ
ยังไงมันก็ต้องมี reference ถึงคนที่อยู่ในตำนานของการเขียนนิยายลึกลับอะไรเงี้ยแต่ที่ที่เราจับได้มีแค่เออสองสองอย่างอะนะ
เออ อืมอืม
ส่วนอื่นอาจจะมีสอดแทรกอีกเยอะแต่เราอะเออไม่ไม่อาจจะมองข้ามไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าใส่ไว้ดีนะ ส่วนการดีไซน์บุคลิกของนักสืบนะก็ถือว่าน่าจดจำไง เออไม่ได้คือเขาก็ไม่ได้เก่งเวอร์มาก
อืม เออ
ไม่ได้ไม่ได้พลาดโง่ๆอะไรเงี้ยเออเป็นคนที่แบบเป็นตัวละครที่แบบเออมีความคิดไม่ตัดคือฉลาดกว่าคนดูหน่อยนึงอ่ะ
เออ เออ
คือถ้าโง่กว่าคนดูเนี่ยคนดูเซ็งนะ
เออควายเอ้ย
เออ นักสืบเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะเออ
เออมันยังมีช็อตให้เขาได้โชว์ฉลาดนะ
ใช่แต่จังหวะเดียวกันก็ฉลาดมากเกินไปไม่ได้เพราะว่าจะทำให้หนังไม่สนุก
เออ
เพราะว่าเอามึงรู้หมดแล้วนี่หว่ากูจะตามคือรอมันพูดอะรอมันเฉลยอะ
เออใช่ ไม่ใช่โคนันแบบว่าหันไปปุ๊บแว่นสว่างวับแล้วรู้เลยเลยเลย
ว่ารู้เลย หนังมันมีจังหวะอย่างเงี้ยเยอะที่แบบว่าเออคนดูกำลังแบบเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
เออ
เดาผิดหรือเปล่าคุณอะไรเงี้ยผมไม่เชื่อคุณนะแต่สุดท้ายแล้วคือด้วย
เออ เออ
character แบบเนี้ยมันทำให้เราแบบเออไม่ได้รู้สึกล้ำหน้าหนังอะคือหนังสืบสอบสวนจะมีจุดพลาดอย่างเงี้ยคนดูเก่งกว่าตัวละครปุ๊บเนี่ยเซ็ง
เออมัน
โอ้ยเดาได้ว่ะหรือตามไม่ทันเลยคือเกิดอะไรขึ้นวะเออทำไมมึงพูดมึงเฉลยไอ้นี่มากูเก็บข้อมูลเอาตรงไหนมาเฉลยกูเนี่ย
เออ เออ มึงฉลาดไป
เออฉลาดไปอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งซึ่งซึ่งบางเรื่องจะเป็นอย่างนั้นถ้าสังเกตดูหรือบางทีเนี่ยบางบางเรื่องเนี่ยคือมันต้องการแบบการวิเคราะห์ลึกๆกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่หนังเรื่องนี้ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม อื ม อ่า
อยู่ในจังหวะที่กำลังกำลังพอเหมาะดูสนุกตื่นเต้น ด้วยลูกเล่นด้วยการแสดงอ่าแล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนเนี่ย คอยความน่าสงสัยเนี่ยมาคอยกระตุ้นเราให้ให้ตามไปเรื่อยๆ
อืมมีข้อเสียบ้างไหมสำหรับความเป็นหนังสืบสวนสอบสวน การเป็นหนังฆาตกรรม
ก็ยังมองว่าเรื่องบทสนทนาที่เยอะเกินไปอาจจะไม่ถูกใจบางคนมากกว่า
อืม
แต่ถามว่าถูกใจเราไหมถูกใจด้วยด้วยบทสนทนาที่เฉียบคมด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่พูดกันเรื่อยเปื่อยอะใช่ไหม เออแต่ละคนเนี่ยมันการพูดกันออกมามันแสดง
อืม
ทัศนะแสดงเอ่อบุคลิกแสดง character ของแต่ละคนได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแล้วก็ ความเฉียบคมการปล่อยมุกอะไรเงี้ยถือว่าบทสนทนาสนุก
เออชอบมุกนะมุกมุกเขาดูแบบว่า
เออใช่ มุกตลกหน้าตายของแท้เออ
มาเออแต่มาแต่มาน้อยๆแต่มานะอะไรเงี้ยมาก็คือแบบว่าอย่างน้อยทุกคนก็ทุกคนขำอ่ะ
อืม กำลังมองว่าจริงๆทุกอย่างในหนังเนี่ยมันโดนร้อยไว้ด้วยกันโดยไม่มีอะไรเสียประโยชน์ไม่มีอะไรเปล่าประโยชน์เลยนะ
เออ
แม้แต่หมา
เออ
นึกออกป่ะคือทุกอย่างคือแบบไม่น่าเชื่อคือกำลังคิดอยู่เลยตั้งแต่เปิดฉากมาเปิดเรื่องมาหมาวิ่งปุ๊บ
อืม
ไอหมาพวกนี้มันก็น่าสงสัย
เออ
<laughs> เนี่ยว่าคือแบบทุกอย่างมันโดนใช้ประโยชน์หมดทุกมุกเลยนะทุกทุกทุกอย่างที่ set up นะตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะ
เออ
โอ้โหแบบน่าทึ่งมากว่าหนังมันสามารถเก็บมุกพวกนี้เข้ามาเล่นได้เยอะมาก
อืม อืมสำหรับผมเนี่ยไอเราดูเราดูทั้งการ์ตูนอ่ะคนนั้นก็ดูมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไอไอไออารมณ์แบบเนี้ย จะเห็นในหนังฆาตกรรมเยอะ
อืม
บ้านคฤหาสน์หลังใหญ่ๆอยู่กลางป่า
อ่า อยู่โดดเดี่ยวโดดเดี่ยว
แล้วก็มีงานเลี้ยงสักอย่างหนึ่ง
<laughs> อ่าโดนแน่
ให้คนมารวมกันแต่เรื่องนี้มันฮุกเร็วไง
ๆ ถ้ามีคนนั้นก็รู้เลยต้องมีคนตายไอเด็กนรกคนเนี้ยโผล่ที่ไหนมีคนตายตลอด
เออ
กระแส ต่างประเทศให้เกียรติหนังเรื่องนี้มาก
ก็ต้องยกย่องให้ส่วนหนึ่งคือเรื่องนักแสดงนะที่เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นดาราดังกันหมด
อืม อ่า
แล้วก็เรียกกระแสคนดูได้
จังหวะกำลังดี เพราะว่าอย่างได้คริส
อืม
อีแวนที่เป็นกัปตันมาเล่นเนี่ย
ใช่นักแสดงคนอื่นอาจจะอยู่ในฐานะนักแสดงที่ขายฝีมือไม่ได้ขายเป็นเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เยอะไม่ได้ไม่ใช่ดาราแบบว่าเรียกคนดูขนาดนั้นอ่ะแต่ในสายหนึ่งก็คือกลุ่มนั้นอ่ะไว้เรียกคนดูกลุ่มหนึ่งพวกนักแสดงคุ้นหน้านักแสดงดังๆเนี่ยก็เรียกคนดูอีกกลุ่มหนึ่งได้
อืม อ่าใช่ อืม อืม อ่า
มันก็เสี่ยงไงเพราะว่าหนังสืบสอบสวนอย่างที่บอกว่ามันเป็นหนังที่มันก็ไม่ได้ถูกจริตทุกคนนะ
อ่า
เออมันก็มีคนที่แบบว่า
ใช่เอาจริงมีฐานแฟน
เออฐาน
ถึงถึงถึงมันถึงมันจะขายขายในเรื่องแหละ แต่ว่า
อืม
ฐานแฟนจริง ๆ ที่จะ
ที่เป็นหนังสืบสวนสอบสวนเลยอ่ะเออที่ที่ไม่ใช่อ่ะที่ไม่ใช่หนังฆาตกรรมโหดๆอ่ะ
อัพ เออ อ่า
ที่เป็นสืบสวนสอบสวนจริงๆอ่ะ
อ่า
มันก็มีไม่มากนะ
พลังนักแสดงจริงๆนะเรื่องนี้พลังนักแสดง
ใช่ใช่ คือยังมองเลยว่าถ้าไม่ได้เซตนี้นะต้องมีตัวละครมันหายไปบ้างแหละ
อ่า
โอเคส่วนหนึ่งบทส่งแล้วล่ะแต่ว่าวิธีการนำเสนอตัวละครของคุณให้คนอื่นจำได้อ่ะ
อ่า
ด้วยด้วย character บางอย่างแค่นิดหน่อยแค่น้ำเสียงวิธีพูดเนี่ยเราก็รู้สึกจำได้แล้วนะเออคือแบบมันมีความโดดเด่นทุกคนน่ะส่วนหนึ่งคือถ้า
อ่า
casting ไม่ดีตัวละครก็ไม่น่าจดจำจากที่เราควรจะสงสัยหมอนี่อาจจะหายไปเลยก็ได้นะด้วยบุคลิกที่ไม่ใช่อ่ะหรือถ้าเอ่อเขาแสดงไม่ดีเราก็จับผิดเขาง่ายเกินไปอีกอ่ะนึกออกป่ะคือมันมันมีความซับซ้อนตรงนี้ที่โอเคมันคงไม่ใช่นักแสดงอย่างเดียว
อ่า อืม ใช่ใช่
อืม
หรอกมันคือการจัดการผู้กำกับด้วยวิธีการตัดต่อวิธีการอะไรหลายๆอย่างนะซึ่งมันทำออกมาได้ดีเรื่องนี้
อ่า อืม
นักนักแสดงเยอะแต่จำได้ทุกตัว
อืม
เออใช่
อืม อีกอย่างหนึ่งคืออย่างเรื่อง Murder on the Orient Express เนี่ย
อืม
ผมรู้สึกเลยว่าไอตัวละครที่เป็นต้นเรื่องอ่ะคือจอห์นนี่เดปอ่ะ
อืม อืม
อันนี้มันผ่านมาหลายปีแล้วนะพูดได้นะ
อ่า
คือจอห์นนี่เดปอ่ะหายไปเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่เรื่องเนี้ยคุณปู่อ่ะ
อืม
ยังอยู่จนถึงท้ายเรื่อง คือพูดง่ายๆคนที่คนที่โดนฆ่า
ใช่ เออ
ยังมีบทถึงท้ายเรื่องว่าอ๋อ
ใช่ใช่
เออ มัน มัน มันมีอะไรที่ให้คลี่คลายถึงท้ายเรื่อง แต่อย่างเรื่องนั้นอ่ะ พอจอห์นนี่เดปตายปุ๊บ ทุกอย่างเข้าสู่โหมดสอบสวน
เออใช่ใช่
คนที่ยังอยู่คือตัวเด่น
อืม
แต่ว่าเรื่องเนี้ยคุณปู่อยู่จนท้ายเรื่อง
ว่าก็ก็มันมันเจ๋งอีกอย่างนะคือแบบว่าโอเคเออคือการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเริ่มตั้งแต่วินาทีแรกของหนังเลยนะ
อืม อืม
เออ
แต่เอ่อเหตุการณ์มันยังไม่คลี่คลายไง
เออ
เหตุการณ์การตายก็ไม่ชัดเจนคือ
อืม
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ในเนื้อเรื่องเดียวกันหมดไงไม่ใช่ว่าเกิดเอ่อ
เออ
set up ตายแล้วสืบ
เออ
คือว่าทุกอย่างมันปนกันเอ่อทั้งการสืบทั้งเรื่องราวเอ่อของตัวละครทั้งเอ่อเอ่อสาเหตุหรือวิธีการด้วยนะคือทุกอย่างมันขมวดมันมันเป็นเส้นที่ทับซ้อนกันทุกอย่างเลยอะ
เออ อืม มันคือโดนัทในโดนัทใช่ไหม
แล้วมันก็มีโดมีรูอยู่ตรงกลางอีกอันหนึ่ง
ทฤษฎีโดนัท
มันซับซ้อนเหลือเกินเ
เออ
ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมองว่าเออหนังมันจัดการกับข้อมูลพวกนี้ได้ดี
เออ
คือเราไม่ได้เรายังไม่เฮ้ย โอ้โหมาทั้งก้อนเลยว่ะ มีข้อมูลล้วนๆสืบกันอย่างเดียว เฮ้ยเล่า
เออ
background กันอย่างเดียวย้อนอดีตกันทั้งชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่ใช่ไง
เออ เออเออ
แล้วทุกอย่างมันมีประโยชน์เอื้อกันด้วยนะ
อืม
background ตัวละครมีผลต่อวิธีการ มีผลต่อการเอ่อเอ่อข้อมูลเท็จข้อมูลจริง
อืม อ่า
คือทุกอย่างมันแบบโอ้โหมันโยงใยกันอะแล้วไม่ได้โยงใยในระดับที่แบบเข้าใจไม่ได้นะ
อืม อืม
มันโยงใยกันในขนาดที่อ๋อกูลากได้อะ
อ่า
ไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนั้นไอ้นั่นต้องสัมพันธ์อย่างนี้เออมันไม่ได้ยากเกินไปไง
อ่า อ่า อืม
ไม่ไม่เรื่องที่มันทิ้งอ่ะ ทิ้งไปอ่ะมันไม่ทิ้งนะอย่าง
อืม
อืม
ทิ้งทิ้ง prop อ่ะ
เออ
มันทิ้งไปแล้วมันวนกลับมาที่เดิมทุกอย่างไง
เออ
หลายอย่างมากไอ้เรื่องแบบคือเล็กๆน้อยๆมันเอากลับมาใช้หมดเลย
เออเออเออ เออ
ทุกอย่างเลยจนบางทีเรานั่งคิดตามไอ้นี่จะใช้อีกหรือเปล่าวะ
เอ
<laughs> ไอ้
โยน
อ
ไอ้นี่มุกนี้จะเอาไปต่อยวะอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเลือกจังหวะดีที่เอามาใช้
เออเออเออ เออหลายๆอย่างเรื่องเนี้ยผมว่ากระแสค่อนข้างบวกแหละ
อืม
แต่ว่ามันก็มี มีคนที่ไม่ชอบบ้างไหมคิดว่าจะไม่ถูกใจคนสักสักกลุ่มบ้างไหม
ก็น่าจะมีนะ
เยอะ
คือยังยังมองว่าด้วยความที่ หน้าหนังหรือตัวอย่างที่ตัดมาเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าหนังน่าจะซับซ้อนกว่านี้ได้อีก
อ่า
อ่านี่ส่วนหนึ่งนะ ที่จะรู้สึกได้ว่าโอ้สุดท้ายแล้วหนังมันไม่ได้ซับซ้อนมาก
เออ ใช่
เออซึ่งซึ่งบางความคาดหวังอ่ะอาจจะทำร้ายตัวหนังได้ด้วย
เออ
ส่วนหนึ่ง แต่เรายังมองว่า คือมันสนุกตรงที่ว่ามันไม่ซับซ้อนมากนี่แหละ
อ่า
แล้วการที่เราตามตัวละครแทน ลุ้นระทึกกับการหักเหลี่ยมแบบที่ไม่ได้ไม่ได้ซ้อนมุมจนแบบโอ้โหกูแกะไม่ออกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คือถ้าถ้ามันขนาดนั้นอ่ะ บางทีมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะ มันไม่ใช่ว่าแบบนั้นแล้วไม่ดีนะ
อืม
หรือแบบนี้ไม่ดีนะ แต่มันให้ความความสนุกอีกแบบหนึ่งคนละแบบกันไง
อืม อ่า
อันหนึ่งคือเดาไม่ได้เลยกูต้องนั่งวิเคราะห์กัน สามสี่ วัน หรือกลับไปดูอีกรอบหนึ่งคือจะ
เออ
get อะไรเงี้ย หรืออย่างอันเนี้ยเราเสพรอบแรกเราสนุก เราอาจจะไปดูอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้มุมอื่นแทนก็ได้ไง
อืม
แต่มันมันมันก็เลยแบบเออคนที่คาดหวังความซับซ้อนมากกว่านี้อาจจะไม่ถูกใจ
อืมเพราะว่าเรื่องนี้เหมือนเขาผมมองยังมองนะว่าเหมือนเขาขายไอเดียด้วยนะ
อืม อืม
หลายๆแบบผมรู้สึกว่ามันขายไอเดียมากกว่าที่จะแบบ โหต้องซับซ้อนต้อง
ใช่
สุดยอดขึ้นไปอีกต้อง
คือถ้ามอง
พิศวงอะไรนะ
มองจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นหนังสืบสวนสอบสวนซะเต็มร้อยไงเออ
อ่า
มันก็ยังเป็นหนังดราม่าครอบครัวได้ด้วยเออ
อ่าอ่า
เป็นหนังที่แบบเล่าเรื่องสนุกในในความโศกนาฏกรรมก็ได้อะไรเงี้ยเออมันก็ทำได้ดี
อืม อ่า อ่าอ่า
อีกส่วนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคืองาน production design
เออเดี๋ยวกำลังจะพูดถึงว่าภาษา
เออ อย่าบอกนะ
ภาพสวย
ชอบมีดที่จึ๊กจึ๊ก
เพราะเพราะ นั่นเลย
ได้หมด คือทุกอย่างในหนังอ่ะ โอเค อย่างที่เราบอกที่เราคุยกันว่ามันใช้ประโยชน์จากทั้ง prop จากทั้งเรื่องที่ set up ไว้บางอย่าง
อืม
อืม
มุมภาพอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันมันมันเสริมอ่ะ ให้ความน่าสงสัย ความไม่น่าเชื่อถือความไม่น่าเชื่อถือคือบางอย่างเนี่ยฉากเนี่ยมันเป็นตัวช่วยเราไง
อืม อ่า
เออแล้วก็งานดีไซน์ถือว่าสวยคือแปลกตา
เออ
ถามว่ามันมีประโยชน์กับหนังหรือเปล่ามันก็มันก็อยู่ในฐานะที่แบบว่าส่งเสริมบุคลิกของตัวละครด้วยไง
ถึงถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้บอกใบ้อะไรเราแต่บางแต่มันทำให้เราเห็นตัวละครได้โอ้โหน่าสนใจยิ่งขึ้น
ใช่แล้วมันก็บอกใบ้นะถ้าถ้าสังเกตดีทุกอย่างมันแบบทิ้งทิ้งแบบมันทิ้งครูไว้ทิ้งอ่า
คุณปู่ อืม
symbolic ไว้บางอย่างที่ทำให้เราคาดเดาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้ามองข้ามก็ไม่ได้รู้สึกขัดไงถ้าเออมันก็เป็นฉากที่แบบดูดีสวยแล้วก็เออแปลกตามันเหมาะกับตัวละครด้วยที่สำคัญอ่ะคือแบบว่าคนที่จะมีบ้านแบบนี้ควรจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยมันคือ
อืม อืมอืม อ่า เออก็ปู่เป็นคนเขียนนิยาย
ใช่มันเลยต้องมีบ้านแบบนี้
มีตุ๊กตาหัวขาดยืนอยู่อะไรเงี้ย
เออ กูเผาหมดแล้วเนี่ยนะพี่
<laughs>
<laughs> เดินเดินให้หลอนนะเนี่ย
เออผมว่า
แล้วมันอีกอย่างคือมันใช้งานพวกนี้เป็นการ set up เหตุการณ์ได้ดีมากเลยนะ
อืมอืม
เออหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเราคุ้นเคยแหละแต่ว่าไม่เคยคิดว่าหนังมันจะมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นเสียงบันไดที่เดินแล้วดังอะไรเงี้ยเออ
อืม
คือหรือเล็กๆน้อยๆอย่างของหล่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคือทุกอย่างมันโดนดีไซน์มาเพื่อให้เป็นการเล่าเรื่องหมดไง
เออ
โอเคไม่ได้ฉากที่แบบสวยอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไง
อืม อ่า
ทุกอย่างมัน โดนออกแบบมาดี
อ่ะ
อืม
คะแนนเลยไหม
มา
ให้เท่าไหร่
<laughs> จะบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยไม่ค่อยถูกใจเราเพราะว่ามันมันง่ายไปหน่อย
อ่า
แต่ด้วยความที่คิดถึงหนังสไตล์นี้เราก็เลยบอกว่ากล้าที่จะทำมาในยุคนี้คิดถึงหนังสไตล์นี้
อ่า
ให้สิบเต็ม
โอ้โหไม่อยากเชื่อนะเยอะขนาดนี้
<laughs>
การทำหนังแบบเนี้ยในยุคนี้นี่น้อยมากนะ อย่างถ้าเกิดเอาเอาเอาที่แบบเปิดหน้ามาเลยว่าฉันเป็นหนังสืบสวนเนี่ย
อืม
ก็ล่าสุดก็แค่ก็แค่
น้อยน้อย
Murder on the Orient Express อะที่ผมรู้สึกนะแต่เรื่องอื่นไม่ค่อย
ใช่ใช่ ไม่เอ่อ ส่วนใหญ่สมัยเนี้ยหนังสืบสวนจะโดนไปผูกกับหนังตำรวจ
อ่า
จะโดนไปผูกกับหนังฆาตกรรมโหดๆอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไอ้ลูกเล่นพวกเนี้ยมันมันง่ายกว่ากับการมาเล่าเรื่องแบบซับซ้อนมากๆ
อืม อืม อืม
คืออย่างที่เราเห็นว่าการสืบสวนอยู่กับหนังฆาตกรรมคือเข้าไปโชว์ตัวฆาตกรไปโชว์
อ่า
ฆาตกรโรคจิตฆ่าต่อเนื่องอะไรเงี้ย
อืม
อืม
หรือความโหดของการฆาตกรรมเนี่ยแทนหรือความซับซ้อนทางจิตใจของตัวละครที่เป็นฆาตกรอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืม
ซึ่งซึ่งเนี่ยแนวนั้นมันหวือหวากว่าไงมันเล่นง่ายกว่าคือถ้าเป็นตำรวจเงี้ยก็มีแอคชั่นได้มากกว่า
อ่า อ่า
คือ
ถ้าเป็น horror ก็สืบผีสืบอะไรก็ว่าไปเออ
ก็แหวะไปก็แบบโชว์โชว์ความโหดร้ายได้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพวกนั้นน่ะยังรู้สึกว่ามันคือความหวือหวาในลูกเล่น
เออเออ เออ
อืม
แต่ความหวือหวาในการเล่าเรื่องอ่ะ
อืม
อย่างไงแบบเนี้ยถือว่าเยอะกว่าชัดเจนกว่าด้วยซ้ำไป
อ่า
อีกอย่างหนึ่งที่ให้สิบเต็มนะ
อืม
คือมันบังคับให้คนดูคิดตามมันขึ้นแล้วถอดรหัสร่วมกับมัน
เออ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 ถือว่าดีนะข้อมูลเขาให้เยอะนะแต่มันทำให้เราแบบโอเคไปไปไปเอาให้มาอีก
อืม ต้องวิเคราะห์หน่อยอ่ะเออ
เอออ่ะไปไปไปพอดูปุ๊บก็โอ๊ยพูดเยอะนี่แหละแต่ก็ไปไปอ่ะดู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 อะไรอย่างเงี้ย
คือข้อมูลไม่ได้ให้มาแล้วก็แบบให้เราสะสมอ่ะ
เออ
คือถ้าสะสมเนี่ยเดี๋ยวเราปฏิบัติต่อแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
อืม
เนาะปะแต่เนี่ยข้อมูลให้มาแล้วแบบอ่ะเชื่อได้หรือเปล่า
เออ อ
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยยังยังนะยังนะยังอะไรเงี้ยคืออารมณ์แบบเนี้ยมันคือลูกเล่นที่ที่
เออ เออเออเออ
work มากกับหนังเรื่องนี้นะอืม
เออฉะนั้นแล้วพี่ให้เท่าไหร่
ให้ที่เก้า
โอ้โห
ก็ยังมองว่าอาจจะไม่ถูกใจทุกคน
อ่า
ด้วยความที่มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ว่าความสนุกอย่างอื่นมันทดแทนได้แล้วก็เรื่องเอ่อ
อืม
การที่เป็นหนังที่เป็นบทสนทนาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกจริตอาจจะไม่ถูกใจทุกคนก็ได้
อ่า
และเรื่องเรื่องนี้ยังมองว่าสำคัญเพราะว่าบางครั้งที่ดูหนังเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าคนเนี่ย เหมือน lost กับกับหนังอ่ะ
เออเออเออใช่
ด้วยข้อมูลที่เยอะเกินไปด้วยบทสนทนาที่เยอะเกินไปอะไรเงี้ยแล้วทำให้เขาแบบบางทีหนังมันมีอย่างอื่นซ่อนอยู่นะแต่เออมันทำให้คุณหมดสนุกได้แต่ถ้าคนชอบแนวนี้นะ
อืม เออ ยังไงก็
ร้อยเต็มสิบอ่ะ
อืมเออ
แต่นี่คิดเผื่อคนอื่นไว้หน่อยนะ
อ่า
<laughs> เลยให้เก้า
โอเค สำหรับผมผมผมโอเคหมดเลยนะ
อืม
การแสดง
อืม
บุคลิกการมีมุกคำๆเล็กน้อยเนี่ยแต่ติอันเดียวเลยที่ผมรู้สึกขัดใจผมเล็กน้อยเลย
อืม
บรรยากาศคือการฆ่าคนเป็นเรื่องใหญ่อะและยิ่งพอเป็นหนังสืบสวนเนี่ยการวางแผนการอะไรมันต้องซับซ้อน แล้วไอ้ฆาตกรมันต้องยิ่งมีมุมภายในจิตใจให้เรารู้สึกพิศวงกับมันมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยความพิศวงของตัวฆาตกรอะ น้อย
อืมคือเราเราอ่ะคุ้นชินกับการที่เป็นฆาตกรมันต้องแบบโหด
เออ
ฆาตกรมันต้องเลว
เออ
ฆาตกรมันต้องแบบมึงกูมีปัญหาทางจิตอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
เออก็เลยนั่นแหละหนังนี้นิดเดียวตรงนั้นแค่นิดเดียวผมก็เลยให้ที่ เจ็ดจุดห้า ครับ
โอ้โห
<laughs> รู้สึกว่า นิดเดียวตรงเนี้ยถ้าถ้าถ้ามันเฉลยแบบโหพอขับมอไซค์กลางคืนยังน่ากลัวอะไรเงี้ย
ต้องการความซับซ้อนมากกว่านี้
เออต้องการความน่ากลัวอะไรเงี้ยนั่นแหละแค่นี้นะทุกแต่ทุกอย่างชอบหมดซีรีรวมคะแนน doc หนังอยู่ที่ แปดจุดแปด คะแนนครับ
โอ้โหสูงอยู่
เฮ้ยเป็นอีกครั้งที่ผมก็เชื่อถือคะแนนของเราอีกแล้ว
ก็ยังว่าหนังมันดูสนุก
อืม
คุณอาจจะไม่ใช่แฟนหนังสืบสวนสอบสวนเลยก็ตามแต่ว่าเออแบบว่าเออดราม่าจัดมากคนที่ไปเอาความสนุกไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ เออ อืม อ่า
หรือสืบสวนสอบสวนจัดมากจนแบบโอ้ยกูตามไม่ทันไม่สนุกอะไรเงี้ย
อ่า
ยังรู้สึกว่าหนังมันมีความผสมผสานของหนังหลายๆแนวอ่ะ
อืมอืม
ที่ทำให้เออโอเค มันเป็น งานที่น่าลองอ่ะเออใช่
อืมเรื่องนี้รู้สึกแตกต่างจากหนังหนังฆาตกรรมทั่วๆไป
อ่าใช่ใช่ใช่
รู้สึกมันแบบเฮ้ยถ้าพูดถึงว่าหนังคุณจำหนังเรื่องนั้นได้ไหมใครฆ่าคุณปู่นั่นน่ะ
เออ
เราก็จะอ๋อไอหนังเรื่องนั้นใช่ไหม
มัน มันมีภาพจำเยอะไงซึ่งซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของการสืบสวนสอบสวนหรือการหักหลังกันนะแต่ว่ามันมีเทคนิคมันมีลูกเล่นอะไรที่ที่ทำให้เราสนุกได้อะเออมันไม่ใช่
เออ เออ เออ
ถ้าจะบอกว่าเป็นหนังสืบสวนสอบสวนก็พูดได้ไม่เต็มปากอะพูดง่ายๆแต่ว่าเป็นหนังเรื่องที่ดูสนุกแล้วกันอยากให้ลองอยากให้ลอง
เออ อืม อ่ะไม่รู้ใครชอบไม่ชอบยังไงให้คะแนนเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ติดตามพวกเราได้ทั้งสองช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนัง Doc หนังก็จะเจอพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็ว่าไป แล้วก็ยืมอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนเวลามีพวกเราอัพคลิปใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ